เออ
อ่ะมาอยู่ในเบรกที่ 2 นะคะ Move Face by HugRadio กับเรา
อืม
2 คนเธอและพี่กบนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่แอฟบอกว่าน้องเธอสวยขึ้น โอ้คนนี้ตาถึงโดยไม่ต้อง
โอ้ ย
ดูดวงใด ๆ นะคะ แล้วก็คุณเพชรเพชรบอกว่าเกิดวันศุกร์มีแฟนค่ะ
จะถามความรักว่ากันเถอะ
รอฟังทั้งการเงินรายสัปดาห์วันอาทิตย์ครับมาเลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวดูให้การเงินรายสัปดาห์ ใครเกิดวันอะไรพิมพ์มานะพิมพ์มานะพิมพ์มานะเราแชร์ด้วยมาบ้า
เขาพิมพ์มาแล้ว เนี่ยวันอาทิตย์ก็มีวันศุกร์ก็มีนะก่อนหน้านี้เนี่ยที่เข้ามานะครับเริ่มต้นจากวันอาทิตย์ก่อนแล้วกัน
วันอาทิตย์
ดวงการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ
พามพามพาม
พันธุสุภาสุภาดี
วู้
คนวันอาทิตย์นะ คนวันอาทิตย์นะเยี่ยมเลย นะครับเรื่องของการเงินคล่อง แล้วก็ใครที่คิดว่าจะ ลงทุนนะครับในเรื่องบางอย่างที่แบบตั้งใจเอาไว้ว่าเราอยากจะลงทุนนะเปิดนั่นเปิดนี่เปิดนู่นหรือแบบซื้อหุ้นหรือแบบอะไรต่ออะไรเนี่ย
อือหือ
ทำเลยครับอาทิตย์นี้เป็นของคุณแล้วนะฮะ
วันอาทิตย์อาทิตย์นี้เป็นของคุณครับ
วันอาทิตย์ดีครับดีดีดีเรื่องของการเงิน
เย่ต่อมาวันอาทิตย์แล้วอะไรจันทร์
วัน จันทร์ครับผมพันธุปุตตะลาภะวันจันทร์ก็ดีฮะ
อุ้ยสัปดาห์นี้สัปดาห์เงินแห่งชาติหรือเปล่ามีใครเกิดวันจันทร์บ้างไหมพิมพ์มาพิมพ์มา
วันจันทร์ก็ดีฮะนะครับผมปุตตะลาภะจะมีลาภเล็กๆน้อยๆด้วยนะ
มาเลยมาเลย เย้ วันที่หนึ่งนี้วันที่หนึ่งนี้
นี่งวดต่อไปไม่แน่นะเนี่ย
สองตัวท้ายเนี่ย
งวดต่อไปไม่แน่นะคนวันจันทร์นะ
วันจันทร์วันจันทร์มา
นะครับผม
เลยมาเลยใครเกิดวันจันทร์พิมพ์มาวันอังคารพิมพ์มา
ตัวเลขในไพ่ตัวเลขในไพ่นะฮะก็มี4มี7มี 8มี6มี2มี1อ่ะ
ฮะ โอ้โห
บอกแค่นี้แหละ
ใครจดทันไหม4 7 2 1 6
บอกแค่นี้แหละเดี๋ยวจะหาว่าใบ้หวย
คุณอาร์ต
วันอังคารครับ
นินนานนท์วันพุธค่ะ
วันอังคารครับสุภะสุภะ
เฮ้ยสัปดาห์นี้แฟนๆ
นี่ คนวันอังคารคนวันอังคารกลับมาพังงาดแล้ว หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะจะแบบแฝวๆไปนิดนึงอ่ะ
นี่ยังไม่แผ่วเลย
สัปดาห์ที่แล้วแฝวมากวันอังคารบอกเลยเหงา เหงาจะมีแต่เงินออกเงินเข้าไม่ค่อยจะมีเลยอ่ะ
นั่นไงนะคะ
เพราะนี่วันอังคารไง
นั่นไง
นะฮะวันอังคารเหมือนกัน
มา
นะครับสุภาสุภานี่หมายถึงดีครับคิดจะลงทุนอะไรก็ทำได้เลยนะ
คุณอาร์ตวันพุธคุณสุภาพรแผนวันพุธ
วันพุธมีใครบ้าง
คุณนิรัตน์นิโรธ
ครับ
วันศุกร์แล้วก็คุณสุภาพรไกรพรสวัสดีค่ะอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งสองโอ้โหเกินเหตุสวัสดีค่ะพี่
วันพุธแล้วใช่ไหม
วันพุธ
วันพุธนะครับ
แย่
ดีอีกแล้วอะ
ว้ายสัปดาห์การเงินแห่งชาติทุกคนดีหม่ด
เฮ้ย ไม อาจจะเกี่ยวตรงที่ราหูย้าย
ราหูย้ายมฤตยูก็ย้ายเพราะสัปดาห์ก่อนมันไม่ดีกันหมดเลยอะ
ใช่นะครับทีนี้พอย้ายปุ๊บดีไงทุกราศีจะดีขึ้นมาหมดเลย
เออเอาล่ะ
เนี่ยวันพุธก็สุภะอุตตะสุภะนี่มีแววจะได้ลาภเล็กๆเหมือนกัน
นี่เราแบบว่าไม่กล้าฟังวันพฤหัสเลยอะ
วันพุธนะ
เขาดีกันหมดเลยอะ
วันพฤหัสนี่ก็คิดว่าน่าจะดีอีกเหมือนกันแหละ
ตึกตึก
นี่ยังไม่ได้เปิดนะ
ตึกตึก
แล้วหยิบมาดูเลยดีกว่า
ตึกตึก
คนที่เกิดวันพฤหัสนะฮะการเงินสัปดาห์นี้ โอ้โหเจอละ
<laughs> มันดีมาตลอดหรือเปล่ารู้สึกอยากร้องไห้อ่ะ
เจอ เขาดีกันมาตลอดเลย
ขอร้องเพลง
พอเจอวันพฤหัสนี่อลิกัมมะอลิเลยอะ
อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้
ในเรื่องของการงานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะ คนพฤหัสอะ
<laughs> เมื่อวานถึงว่าตังไม่โอน
ในเรื่องการงานเนี่ยจะมีปัญหาเล็กน้อยจะมีปัญหาแบบนี้
คือแบบ
จะมีปัญหาแบบนี้
คุยกันตั้งนานแล้วตังไม่โอนอะไรเงี้ย
ตังไม่โอน
เออ
หรือแบบบอกจะโอนวันนี้
ตาย
ผัดผ่อนไปก่อน
ผัดเลื่อนเลื่อนหลายเจ้าด้วยนะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
โอนไม่เต็ม
อาจจะจ่ายไม่เต็มจำนวน
เออ
ขอผ่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้
ขอผ่อนได้แต่พอถึงกำหนดที่จะต้องจ่ายไหมจ่าย
จะเป็นอย่างนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่
อ๋ออลิกัมมะจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นเรื่องของงานที่ได้เงินไม่เต็มหน่วย
แต่ งานจะมีปัญหาไม่ราบรื่น
อืม
ประมาณนี้นะฮะคนที่เกิดพฤหัสเนาะ
มันอันนี้คือถามนอกนิดนึงเกี่ยวกับสุขภาพได้ไหมคะอย่างแบบว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา สุขภาพไม่เต็มร้อยอ่ะ
พอดีเราดูเรื่องการเงินกันอยู่ไง
มันหมายถึงว่าสุขภาพไม่ดีเป็นอุปสรรคของการเงินไงทำให้เราทำไม่เต็มที่
อุปสรรคอ่ะมันจะมาได้หลายรูปแบบ
อ่าฮะ
บางทีก็มาจากตัวเราเองนี่แหละ
อ่าฮะ
สุขภาพนี่ก็ใช่นะฮะตัวเราเองอาจจะแบบ
อ่า ขี้เกียจเอง
ขี้เกียจหรืออาจจะปวดหัวปวดท้องอ่อนเพลียวันนี้ไม่อยากทำงานก็เป็นไปได้
อืม โอเคมาวันศุกร์ใครเกิดวันศุกร์บ้าง
นะครับ วันศุกร์นี้ก็ตามวันพฤหัสไปติดๆเลยนะฮะ
พิมพ์มาพิมพ์มา เขานวดไหล่กันหลังกล้องเขาเหมือนมีคนเกิดวันศุกร์เขานวดไหล่กัน
นี่วันศุกร์ที่ตามพฤหัสไปติดๆเลยวินาศพันธุวินาศฮะ
ทำไม การเงินมันไม่อ่อนโยนกับคนเกิดวันหลังๆเลยอ่ะพฤหัสศุกร์เดี๋ยวเหลือเสาร์
โอ้พฤหัสกับศุกร์นี่เพื่อนกันเลยนะสัปดาห์นี้เนี่ย
โธ่ โอเคถ้าคุณการเงินไม่ดีเราคือเพื่อนกัน
นะ ใช้จ่ายอะไรก็เพลาๆหน่อยสัปดาห์นี้ก็ต้องแบบเบามือนิดนึงฮะนะครับวันเสาร์
ใครมียาดมไหมคะ
สุดท้ายแล้วครับ
วันเสาร์ใครวันเสาร์มามีไหมวันเสาร์
วันเสาร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้โหมันดีครึ่งนึงอะ
สหัชชะอริมรณะเลยฮะ
โลกนี้
ดีไม่ดีนะ อาจจะได้เสียเงินเนี่ย เพราะเพื่อนนะเนี่ย สหัชชะนี่หมายถึงเพื่อนร่วมงาน
อืม
หรือคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
อืม
เพื่อนร่วมงานนี่ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าแบบเพื่อนที่ทำงานด้วยกันอายุใกล้ๆกันตำแหน่งใกล้เคียงกัน
อ๋อคือไม่ใช่แบบเจ้านายไม่ใช่ลูกน้องเป็นเพื่อนร่วมงาน
แบบนี้เรียกว่าสหัชชะ ไม่ใช่ เจ้านาย สหัชชะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะหรือ
เวลเดียวกันอืม
อีกความหมายหนึ่งอาจจะหมายถึงการเดินทาง
อ๋อค่ะ
อาจจะต้องมีการเดินทางกระทันหันแบบไม่ได้คาดคิดมาก่อนเพราะมีมรณะด้วย
อ่าฮะ แก้เคล็ดได้ไหมคะ แก้เคล็ดด้วยการแบบเอ้ยถ้าเขาบอกต้องเดินทางแล้วกระทันหันแล้วเสียตังค์ก็เดินทางไปทำบุญต่างจังหวัดใกล้ๆหรือในวัดที่แบบต้องเดินทางอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ได้ไหนๆก็จะเสียแล้วนี่
เสียให้มันเป็นประโยชน์
นะครับผมสรุปว่าวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะฮะ
เราคือเพื่อนกันค่ะ
<laughs> เราคือเพื่อนกันครับ
เราคือเพื่อนกันค่ะ
ครับผม
เป็นโลกของการเงินไม่ปราณีเราไม่อ่อนโยนกับเราเลยเกลียดคุณนิรุตจังเลยอะ
คุณนิรุตบอกจับใบใหม่ได้ไหมครับได้ครับผมจะจับจนกว่าคุณจะพอใจนะฮะ
<laughs> แหม <laughs> มีนะหมอดูประเภทแบบว่าจับจกจนกว่าจะได้ตามที่แบบปรารถนา
เยี่ยมไปเลย
โอเคนะคะก็ขอให้แบบว่าโชคดีกันก็แล้วกันแล้วใครที่มีเกณฑ์จะเสียเงินไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะคะชีวิตมันการที่เราได้รู้ล่วงหน้าเราจะย้ำอีกครั้งเหมือนการพยากรณ์อากาศถ้าวันไหนเรารู้ว่าฝ่นจะตกเราก็เอาร่มไปด้วยเตรียมชุดกันฝนไปด้วยไม่ได้แปลว่าถ้าฝนตกแล้วให้เราแบบโอ้ยตีอกชกหัวทำไมหิมะไม่ตกไม่ใช่นะมันคือการรู้ล่วงหน้า
ครับ ใช ถูกต้อง นะครับ แต่ไม่ตกก็ดีไปนะ ไม่ตกก็ดีไปนะฮะ
บางทีบอกพายุจะมามันไม่เข้าก็ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ถ้าอยากจะแก้เคล็ดในเรื่องของจะต้องเสียเงินเนี่ยเอาไปทำบุญเลยบริจาคหรือให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะทำทานเยอะๆค่ะทำทานเยอะๆแล้วมันจะทำให้เราแบบว่าไม่ค่อยเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องมาดูชื่อกันคุณไพรินแสดงตัวมาอุ้ยชอบปิ้งเสียงสวรรค์
ใช่ ถูก คุณไพลินนี่ที่ถามมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะคุณไพรินนะคะมาดูกันไพรินที่ไม่ใช่แบบไพลินที่เป็นเครื่องประดับนะคะไพรินตัวนี้แปลว่าอะไรไม่รู้
คุณไพรินกิจเพิ่มพูนเนี่ย
น่าจะเกี่ยวกับแปลว่าอะไรเดี๋ยวบอกมาด้วยนะคุณไพรินนะคะเหมือนกับว่าไพนี่คือแบบ เหมือนกับว่าป่าเขาลำเนาไพรอะไรเงี้ยปะประมาณนั้นไหมไม่รู้นะเพราะไม่รู้เรื่องความหมายแต่ก็คงความหมายดี
ครับ
นะคะน่าจะแบบรินก็มาแบบพระอินทร์นู่นนี่นั่นเดานะคะคุณไพรินค่ะเราจะไม่ดูเรื่องความหมายเลยนะคะในเรื่องของการตั้งชื่อในศาสตร์สรรพศาสตร์การตั้งชื่อที่เป็นแบบตุ๊กตาไขนามตามแบบมอญหรือพม่านะคะซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดแล้วก็แม่นยำมากที่สุดมีผลกับชีวิตคนเรามากที่สุดเลยในการใช้ชื่อเนี่ยมีผลกับดวงชะตาเรามากที่สุดไพรินเกิด18เดือนกุมภาปี19นะคะชื่อไพรินรวมกันได้ทั้งหมดนะคะค่า กำลังดาวตามอักษรในทักษะได้75บวกกันเท่ากับ3ค่ะอายตนะ3ไม่ดีเลยเป็นแบบว่าถ้าเป็นอายตนะเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นอายตนะคนรับใช้ในบ้าน
ครับ อืม โอ้โห
ถ้าทำงานกับพวกหัวหน้าก็เราก็จะเป็นแบบเขาจะเรียกว่าเป็นอายตนะสุนัขรับใช้แต่ไม่ได้บอกว่าคุณไพลินเป็นแบบนั้นนะเขาเปรียบเทียบเพราะเราจะเหนื่อยตลอดชีวิตต่อให้มีเงินมีตำแหน่งสูงเกิดในตระกูลสูงส่งแค่ไหนก็ตามเหนื่อยตลอด
โอ้โหเหนื่อย ครับ อืม
ไม่เคยได้พักได้เว้นจะต้องทำงาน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 ใส่เสื้อเหมือนชาชาติทำงานทำงานทำงานแบบนั้น
อืม
จะมีความสุขก็ไม่ได้วางมือไม่ได้ไม่มีใครคอย support เราจะต้อง support ทุกคนจะต้องแบกภาระทั้งหมดในบ้านเอาไว้
เพราะว่า อายตนะมันบังคับอยู่
ใช่คนรับใช้ในบ้าน
ครับ
เราจะเป็นคนที่หนักที่สุดมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่ออายตนะนี้เลย
ใช่ไพริน
เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้ชื่อไพลินหมายถึงว่าชื่ออายตนะสาม
อ๋อครับ
เพื่อนคนนั้น
อืม
เพื่อนท่านหนึ่งนะคะ แล้วมาดูตุ๊กตาไขนามบ้างนะคะเกิด19เดือน2นะคะตุ๊กตาไขนามเศษ7ทางเดินตุ๊กตานะคะไพรินอยู่ที่ไหล่ซ้ายไหล่ขวาถือว่าดีมากราชาแล้วก็ธงชัยค่ะ
เป็นยังไง ครับ
ชีวิตจะอยู่อย่างเงี้ยสุขสบายไม่ต้องไขว่คว้าอะไรมากเพราะฉะนั้นก็จะมีเศษของอุปสรรคจาก
อืม
อายตนะมาปนบ้างนะคะแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดคือตุ๊กตาไขนามดีมากเพราะฉะนั้นชื่อเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรก็ดีอยู่นะคะก็พยายามทำให้เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์มงคลไว้เป็นเบอร์ที่ดีสำหรับเราไว้จะได้ไม่เหนื่อยมากเพราะว่าคนเรามันไม่มีอะไร
อืม ใช้ได้ ครับ
perfect นะคะมันก็จะต้องมีจุดเสียเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้มันไม่กิฟกราฟเกินไปนะคะถือว่าตุ๊กตาไขนามดีค่ะยินดีด้วยอ่ะปรบมือ
ถูก จ้ะ ดีอยู่แล้ว
ตำแหน่งนี้ดีเลยนะ
เออดีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ดีเพราะว่าแบบชื่อพยายามอยู่อย่างเงี้ยมันจะสบายๆไม่เหนื่อยไม่ตะเกียกตะกายแต่ชื่อบางคนอะอย่างชื่อใหม่ของเธอเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบ
เออ
มันจะอยู่จากหัวแล้วมาไหล่อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบเหนื่อยก่อนแล้วถึงค่อยสบายประมาณนั้นนะคะ
ครับผม
คุณไพรินเบอร์โทร4343919อุ้ยเกือบจะดีหมดเลยนะแต่
ใช่ไพลินเดียวกันปะ
ใช่ใช่ไหมคะ
นี่ดูแบบ combo set เลยนะฮะ
เขาส่ง SMS มานะคะ4343919 จะบอกว่ามีพลังเยอะมากเลยนะคะแต่ขยันแต่ต้องระวังเรื่องของความแบบปะทะ
ครับ
เลขที่ไม่ดีคือ4343เนี่ย
อืม
4343เนี่ยคุณจะมีอุปสรรคเยอะคุณจะเหนื่อยมากและคุณก็มักจะมีปัญหากับคนรอบข้างเรื่องของคำพูดและความอารมณ์ร้อนของตัวคุณเอง
อืมอืม
นะคะแล้ว19อยู่ในตำแหน่งของ ความรักต้องระวังการมีปัญหากับคนรักนิดนึงเพราะผู้หญิงที่ใช้เบอร์19จะเชื่อมั่นในตัวเองสูงแต่ไม่ได้แย่นะมันเป็นเบอร์ที่แบบผู้หญิงใช้มักจะโสดนะคะ
ครับ เออ นะ
อ่านข้อความหน่อยข้อความคุณวัดลักษณะนี้เนื้อคู่เป็นอย่างไรเจอเมื่อไหร่เอาใหม่มาเต็มๆมาเต็มๆมันมาไม่เต็ม
อะไรอ่ะ ลักษณะ
คุณเพชร
ลักษณะเนื้อคู่เป็นอย่างไรโอ้โห
โอ้อันนี้ต้อง
เอางั้นเลยเหรอ เจอเมื่อไหร่โอ้โห้
อันนี ต้องถามส่วนตัว add ไลน์มานะคะ X ZOZ 7007 add ไลน์มาเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยมันดูในรายการไม่ได้เพราะมันต้องคำนวณอะไรเยอะต้องใช้วันเดือนปีเกิด
นะ รายละเอียดเยอะอ่ะ
หรือไม่ก็ไปเปิดอีกไพ่หนึ่งนะคะ
ครับเออ
คุณวันเสาร์นะคะ974 0203นะคะ เบอร์นี้ถ้าเปลี่ยนก็ดีค่ะเพราะว่าจะอุปสรรคเยอะเก็บเงินไม่อยู่เลยแล้วก็อารมณ์ร้อนความรักน่าจะมีปัญหาด้วยแล้วก็
โอ้โห
ทำงานน่ะมี วางแผนอนาคตค่อนข้างไกลแต่ทำได้ไม่ถึงครึ่งฝัน
ครับ
เบอร์นี้ค่ะเปลี่ยนดีกว่านะคะเพราะเลข4อยู่ในตำแหน่งการงานการเงินด้วยมันเป็น กาลกินีของคนเกิดวันเสาร์
โอ้
นะคะ ดูในไลฟ์ชื่อคุณเพชรใช่ไหมคะพี่กบ
ความรัก มีแฟนค่ะ ความรัก
สวัสดีพี่เดือนบอกว่าแชร์แล้วขอบคุณนะคะ
ความรักคำเดียวมาอีกแล้ว
วันอาทิตย์ดีงามมากว่าย่อขอบคุณมากๆครับ <laughs> ที่จับได้ไพ่ดีน้องอาร์มนะคะมีการว่าย่อด้วยอ่ะ
ความรักของคุณเพชรนะฮะ
ครับผม
สหัชชปุตตะมรณะครับ ก็ให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียงกัน นะครับผมการพูดคุยหรือว่า การสื่อสารระหว่างกันเนี่ย ก็ ให้แบบ ระมัดระวังเรื่องคำพูดไว้ให้มากๆเลย นะครับผมเพราะว่ามรณะ4เลยนะฮะดาว 4นะครับหมายถึงเรื่องของคำพูด
อืม อือหือ
นะฮะ
ห้ามเล่นหุ้นด้วย
พูดจากันก็ ระวังนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่าแบบจริงๆอาจจะมีปัญหากันอยู่เนืองๆอยู่แล้วแหละ
อือหือ
แต่ปุตตะมันหมายถึงเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืม
ชอบมีปัญหากันเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องหยุมหยิมอ่ะที่มัน
เรื่องลูกได้ไหม
เรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็นิดนึงฮะ
โอเค ค่ะ แล้วเบอร์โทรต้องเปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนดีกว่าค่ะถ้าไม่อยากมีถ้าเกิดว่าที่พยากรณ์ไปว่ามันมีอุปสรรคมีเรื่องของการมีปัญหากับคนรอบข้างเนี่ย ถ้าไม่ได้มีปัญหาก็ใช้ต่อแต่ถ้ามีเปลี่ยนเถอะค่ะบอกเลยว่าถ้าเปลี่ยนเราจะอย่างพวกเราสองคนเนี่ยเปลี่ยนแล้วชีวิตแบบเมื่อวานหักบัตรเครดิตทิ้งแล้วนะบอกให้ คุณเดือน 098 893 9236 ดีสิโชคลาภมาเต็มแล้วก็มีพลังในการทำงานเยอะมีเสน่ห์ดีมากเลยนะ23เสน่ห์แบบผู้หญิง36นี่เสน่ห์เมตตามหานิยมดีมากๆค่ะ
เป็นยังไงคะ โอ้ ครับผม
คุณได้อีกเบอร์ไหม
คุณไพลิ
หมดก่อน
นก็ถามมาว่าแล้วเบอร์โทรต้องเปลี่ยนไหมคะ
ตอบไปแล้ว
4343บอกไปแล้วเนาะ
บอกไปแล้วเปลี่ยนทักไลน์มาค่ะเดี๋ยวบอกให้ในช่วงหน้านะคะ
ครับผม
ช่วงหน้ามาดูกันฮวงจุ้ยจั่วพิฆาตค่ะ
ขอบคุณโพชงครับเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษาชาติ32ชนิดครับการันตีด้วยรางวัลชีวจิต3ปีซ้อนครับสักครู่ครับเจอกัน
สอน